ชีวิตของหนู ถูกกำหนดไว้ตั้งแต่ที่หนูเกิดมามีตัวสีดำ
แมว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 โอ้ยลูกเพียดูดิมีแมวโดนทิ้งอีกแล้วอ่ะ
ไม่ใช่นะ เดี๋ยวพวกเขาก็กลับมารับหนูแล้ว
ตัวดำแบบเนี้ยใครจะเอามันไปเลี้ยงวะ
แต่พวกเราเองก็อยู่ที่นี่กันมาเป็นปีแล้วนะลูกพี่
เอาละครับนักศึกษาทุกคนก่อนที่เราจะเริ่มเรียนในวันนี้อย่าลืมเอางานของสัปดาห์ที่แล้วมาส่งกันด้วยนะครับ วันนี้สวยนะครับเนี่ย
กินเข้าไปเลยลูก เก่ง กินเข้าไปเลย น่ารักจริงๆ ลูกของฉัน อี แมวดำ
มนุษย์มีความเชื่อว่าแมวดำอย่างหนูเป็นตัวแทนของความโชคร้าย บางคนก็เรียกว่าหนูเป็นแมวผีเลยด้วยซ้ำ
มันเป็นแมวผี ออกไป
เหมือนที่พ่อกับแม่เคยพูดไว้ หนูอ่ะ มันเป็นตัวซวย
ก็มีคนพูดเองไม่ใช่เหรอว่าอยากได้แมวอ่ะ ก็ไปหามาให้แล้วนี่ไง
ก็อยากได้พันอยากได้แมวพันธุ์สวยๆไง ไปเก็บแมวดำข้างทางมา มันก็ดึงดวงฉุดกันทั้งบ้านอ่ะ เมื่อวานแม่ก็ตกงาน
ก็ถ้าไม่มีอะไรดีก็เลิกไปเลย
เอองั้นก็เลิก แล้วของที่อยู่ที่บ้านไปเก็บให้หมดนะแล้วเอาแมวไอ้ดำตัวเนี้ยไปทิ้งด้วย
ก็คือที่เราได้คำตอบแบบนี้ในตัวอย่าง รูทสิบหกลบสี่ ก็เพราะว่าสี่กำลังสองลบสิบหก แต่ยังไงเนี่ยสี่มันก็ไม่ใช่ตัวเลขตัวเดียวที่ยกกำลังสองได้สิบหกเรายังมีลบลบสี่กำลังสองได้สิบหก อ่ะแล้วทีนี้
แก อีกอหญ้ามันตั้งใจเรียนเนาะเกรดมันก็ดี
เกรดก็ดีจริงแหละ แต่ก็ไม่รู้ว่าตั้งใจเรียนจริงหรือเปล่า ก่อนหน้านี้นะ ก็เห็นแอบจับมือกับอาจารย์ หรือตอนนี้ดิ ถอดเสื้ออ่อยก็
นี่แกก็พูดไปถึงมันจะเป็นเรื่องจริงก็เหอะ
อืม เนี่ย ฉันแอบไปได้ยินเพิ่มนะ ว่านอกจากอาจารย์แล้วอ่ะ บางทีนางก็กินไม่เลือกเหมือนกัน
นี่อย่าพูดดังเดี๋ยวนางก็ได้ยินหรอก
ก็พูดเรื่องจริงทำไมจะพูดไม่ได้
แทนก็เพราะว่าตามกฎของ radical เนี่ยเราจะได้คำตอบที่เป็นบวกเสมอ แต่ถ้าเราอยากได้คำตอบที่เป็นลบ
นางไปแล้ว
วิธีของเราก็จะเปลี่ยนเป็น
พ่อคะ หนูอยากได้แมวดำตัวนี้จังเลยค่ะ มันน่ารักดีนะคะ
โอ้อย่าไปเอาแมวดำเลยลูก มันเป็นแมวอับโชค เพื่อนพ่อเพิ่งเอาแมวดำไปเนี่ย ล่าสุดเลิกกับแฟนไปแล้ว เอาแมวตัวนู้นดีกว่า สองสีสวยดี
งั้นมาอยู่ด้วยกันนะน้องแมว
เรานี่เหมือนกันเลยเนาะ เพียงเพราะแค่คำพูดของใครบางคน เขาก็ตัดสินเราไปแล้ว ทั้งๆที่ ไม่รู้เลยว่า มันเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริง ไป ไปอยู่กับเราก็ได้
แมวอย่างพวกหนูไม่ได้เลือกสีขนของตัวเอง มนุษย์ต่างหากที่เลือกจะมองว่ามันดีหรือร้าย เช่นเดียวกับคำพูดของคนอื่นที่ไม่ได้กำหนดว่าเราเป็นคนแบบไหน